ถ้าคุณไม่อยากถูกทิ้งไว้ข้างหลังนะคะ นี่คือ ห้า ข้อคิดจากหนังสือ Speed Up Business and SME ค่ะ ที่คุณจำเป็นจะต้องรู้ค่ะ ข้อที่ หนึ่ง ค่ะ ความสำเร็จไม่ได้วัดกันที่เวลานะคะ แต่วัดกันที่แผนการที่ใช่ค่ะ การวางแผนอย่างชัดเจนและแม่นยำนะคะ จะช่วยทำให้ธุรกิจของคุณค่ะ เติบโตอย่างมีทิศทาง แม้ว่าคุณจะมีเวลาน้อยก็ตามค่ะ ข้อคิดที่ สอง ค่ะ อย่าเสียเวลากับสิ่งที่ไม่ขับเคลื่อนธุรกิจค่ะ โฟกัสเฉพาะสิ่งที่ทำให้ธุรกิจของคุณก้าวไปข้างหน้า และทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็นไว้ข้างหลังค่ะ ข้อคิดที่ สาม ค่ะ ทำงานเร็วจะต้องแม่นด้วย ไม่ใช่แค่รีบอย่างเดียวค่ะ การเร่ง speed นะคะสำคัญก็จริง แต่ความแม่นยำและคุณภาพคือสิ่งที่ทำให้ธุรกิจของคุณนั้นแตกต่างจากคู่แข่งค่ะ ข้อคิดที่ สี่ ใครเรียนรู้อย่างต่อเนื่องคนนั้นโตเร็วค่ะ เมื่อโลกธุรกิจนะคะ ไม่หยุดหมุนก็อย่าหยุดที่จะเรียนรู้ค่ะ เพราะนั่นคือกุญแจสู่ความสำเร็จระยะยาวนั่นเองค่ะ ข้อคิดสุดท้ายนะคะ เร็วกว่านะคะ ก็หมายถึงว่าคุณแข็งแกร่งกว่าค่ะ ความรวดเร็วในการตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำนะคะ จะทำให้คุณเหนือกว่าคู่แข่งทุกคนเลยค่ะ และนี่ก็คือ ห้า ข้อคิดนะคะ จากหนังสือ Speed Up Business and SME ที่จะทำให้ธุรกิจของคุณพุ่งทะยานไปข้างหน้า ถ้าอยากโตเร็วนะคะ สามารถสั่งซื้อหนังสือ Speed Up นะคะ แล้วเริ่มพลิกเกมธุรกิจของคุณได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ